Environment. The location where a crime took place can be full of physical evidence, which can link
สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ สามารถที่จะส่งแรงใจโดยการกดปุ่มขอบคุณที่หน้าช่อง หรือคลิปที่คุณชื่นชอบ และเลือกตามที่จะสนับสนุนได้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ แรงใจที่ส่งมอบให้กันมา โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยหัวใจเลยนะครับผม
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี หูฟังบลูทูธคาว่า ชาร์จแป๊บเดียวอยู่ได้หลายวัน ฟังก์ชันภาษาไทยใช้งานง่าย ราคาสบายเพียง 299 แบตทนยาวคุยต่อเนื่อง 30 ชั่วโมง แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักได้เลย ที่ ID Line @KAWAThailand
กระสวกยับดับคาศาล เรื่องจริงสุดสยองของอินเดีย ใครเลยจะรู้ว่าในปี 2004 ของวันที่ 13 สิงหาคม ได้เกิดเหตุสะเทือนขวัญไปทั่วอินเดีย มันควรเป็นวันที่ปกติสุขของอินเดียเหมือนทุกวัน แต่ยกเว้นชาวบ้านในชุมชนของกัสตุรบานคร ได้มีผู้หญิงจำนวนกว่า 200 คน ที่พวกเธอตื่นมาเพื่อทำกิจกรรมหนึ่งที่ไม่เหมือนกับทุกวัน พวกเธอได้ถือมีดทำครัว ถือก้อนหินที่ถนัดมือหรืออาวุธอะไรก็ตามที่หามาได้ จากนั้นพวกเธอก็ไปรวมตัวกันไปอยู่ศาลแขวงนาคปุระ พวกเธอเหล่านั้นรอชายสุดโฉดคนหนึ่งที่ชื่ออักกูยาดาฟ ขณะนั้นเขาได้โดนตำรวจจับ และกำลังอยู่ในช่วงพิจารณาคดีในชั้นศาล หากแต่เมื่อฝูงชนผู้หญิงที่เห็นชายคนนั้น พวกเธอและคนกว่าทั้งหมู่บ้านก็ไม่รอช้า ได้รุมวิ่งเข้ามาทำร้ายยาดาฟแบบบ้าเลือด สุดเดือดโมโหจนเลือดขึ้นหน้า จนตำรวจไม่สามารถรับมือกับฝูงชนที่โกรธแค้นได้ จึงพายาดาฟหนีจนมาถึงห้องพิจารณา แต่สุดท้ายฝูงชนก็ได้ทำลายกรง และรุมทำร้ายยาดาฟ และเขาก็ถูกฆ่าตายอย่างสุดแสนจะทรมาน จากการรุมแทงยับจนร่างเละ และเอาก้อนหินทุบที่ใบหน้า และตัดอวัยวะเพศของเขาด้วยมีด โดนยำรุมแทงร่างนานกว่า 15 นาที จนสิ้นลมขาดใจตาย จากนั้นเหล่าผู้หญิงที่ก่อเหตุก็ออกจากศาลพากันกลับบ้าน โดยที่ตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้เลย ยาดาฟเป็นใคร ทำไมเขาถึงโดนผู้หญิงกว่า 200 คนโกรธแค้นถึงขั้นใช้ศาลเตี้ยประชาทัณฑ์แถมเขาไม่ได้ถูกสังหารในตรอกซอกซอยมืดของสลัม แต่อยู่บนพื้นหินอ่อนสีขาวมันวาวของห้องพิจารณาคดีในศาล อักกูยาดาฟ วัย 32 ปี เติบโตมาในย่านสลัมที่อยู่นอกเมืองของรัฐมหาราษฎระ แถมมีพี่ชายเป็นถึงฆาตกรชื่อดังในถิ่นนั้น พอโตขึ้นก็เริ่มเข้าสู่วงการนักเลงหัวไม้ สะสมบารมีจนกระทั่งตั้งแก๊งสุดโหด และโคตรโฉดเป็นของตัวเอง ที่ในย่านนั้นเต็มไปด้วยอาชญากรมากมาย และแม้แต่ตำรวจก็ไม่สนใจ ความเลวก่อเหตุร้ายในพื้นที่มาโดยตลอด อักกูหากินในย่านสลัมที่กรุงนิวเดลีด้วยการปล้นขู่กรรโชกทรัพย์ ลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ และข่มขืนผู้หญิงมานับไม่ถ้วน โดยที่เจ้าหน้าที่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพราะถูกเขาติดสินบน อักกูมักจะใช้วิธีข่มขืนผู้หญิงในบ้านที่ไปปล้น เพื่อปิดปากมากกว่าการฆ่าให้ตาย รวมถึงเหตุฆาตกรรมลงมือชำแหละสังหารมากมายอย่างโหดเหี้ยม หรือแม้กระทั่งผู้มีพระคุณก็ไม่เว้นที่จะถูกเขาสังหาร ก่อนหน้านี้อักกูยาดาฟ คิดว่าไม่มีใครจะมาแตะต้องเขาได้ เพราะว่าติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจจากการก่อเหตุทุกครั้ง มีรายงานว่าเหยื่อที่เขาเลือกคือ หญิงที่อยู่ในวรรณะจัณฑาลซึ่งเป็นวรรณะที่ต่ำต้อยที่สุดในอินเดีย นั่นเป็นเพราะเมื่อเกิดเหตุแล้วหญิงเหล่านี้ ไปร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ก็จะถูกหัวเราะและเย้ยหยัน ที่ผ่านมามีผู้หญิงนับไม่ถ้วน ได้ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าได้ถูกยาดาฟข่มขืนแต่กลับต้องถูกหัวเราะเยาะ และไล่ออกมา สาเหตุเพราะอากูติดสินบนเจ้าหน้าที่มาหลายปี และทุกครั้งที่มีผู้หญิงมาแจ้งความตำรวจก็จะไปเตือนเขา ซึ่งต่อมาอากูก็จะไปหาพวกเธอ พร้อมกับข่มขู่ว่าจะสาดน้ำกรดใส่ และลงมือข่มขืนซ้ำ รวมไปถึงขู่จะทำร้ายสมาชิกในครอบครัวของพวกเธออีกด้วย ทำให้ในที่สุดเรื่องก็เงียบไป ซ้ำความเลวร้ายของยาดาฟ และพรรคพวกชั่วถึงขั้นรุมข่มขืน เด็กผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า 10 ขวบอีกนับไม่ถ้วน และเขาก็ยังได้ลงมือข่มขืนผู้หญิงหลายคน โดยเหยื่อที่ถูกข่มขืนล้วนแต่อาศัยอยู่ในสลัม ผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวว่า เขามักจะก่อเหตุโดยให้ลูกน้องคอยจับตัวผู้ชายในบ้านเอาไว้ และซ้อมกระทืบ แล้วค่อยลงมือข่มขืนต่อหน้าต่อตา อากูยาดาฟลงมือข่มขืนผู้หญิงจำนวนกว่า 200 คน มานานร่วมนับ 10 ปี แต่หลังจากที่เหยื่อถูกกดขี่ทางเพศมาหลายปี พวกเธอก็ได้แก้แค้นเอาคืนอย่างสาสม อัชชานารายานี เธอคือผู้ปลุกขวัญกำลังใจของชาวบ้านทั้งหมดที่นำคนออกไล่ล่า คืนนั้นบ้านของอากูถูกทุบทำลายกลายเป็นซากปรักหักพัง จากน้ำมือของชาวบ้านและชาวเมืองที่โกรธแค้นทำให้ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะยอมมอบตัว เพราะมั่นใจว่าตัวเองจะปลอดภัยและไม่ถูกดำเนินคดี เนื่องจากที่ผ่านมาติดสินบนให้กับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอด ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้การรับรองว่าเขาจะมีความปลอดภัยมากกว่าผู้เสียหายซะอีก วันรุ่งขึ้นหลังจากที่เขามอบตัวก็ถูกนำตัวไปขึ้นศาล ทางด้านนารายานีและผู้หญิงคนอื่นๆที่ติดตามคดีดังกล่าว พอได้ยินข่าวว่าเขามีแนวโน้มที่จะได้รับการประกันตัว ก็คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้คนชั่วลอยนวล พวกเธอจึงระดมคนพร้อมกับอาวุธที่หาได้ในตอนนั้นได้แก่ มีด หิน และพริกป่น ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนแต่เคยตกเป็นเหยื่อของอากู ผู้หญิงจำนวนกว่า 200 คน แห่ไปที่ศาลเพื่อจะคัดค้านการประกันตัว แต่แล้วต่อมาขณะที่อากูเดินผ่านพวกเธอเพื่อไปยังห้องพิจารณาคดี เขาก็ได้แสดงอาการเย้ยหยันผู้หญิงคนหนึ่ง โดยเรียกเธอว่านางโสเภณีและยังขู่ด่าด้วยถ้อยคำที่สุดหยาบคายต่างๆ แถมด่าว่าถ้าเขาออกไปจะข่มขืนเธออีกครั้ง มาถึงตรงนี้ตำรวจรวมถึงอากูพากันหัวเราะ ด้วยความตลกขบขันมันเจ็บปวดราวกับยิ่งกว่าโดนข่มขืน ทำให้พวกเธอทุกคนเกิดความรู้สึกอย่างเดียวกันว่า ในเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่ให้ความยุติธรรมพวกเธอก็จะลงโทษอากูด้วยตัวเอง ผู้หญิงที่เขาสบประมาทกล่าวทั้งน้ำตา จากนั้นเธอเริ่มพุ่งเข้าตีเขาด้วยรองเท้าแตะของตัวเอง และภายในเวลาไม่กี่วินาทีนั้นเอง ผู้หญิงคนอื่นๆ ก็เข้ากรูเข้ามารุมสมทบกับเธอ ด้วยการเคี่ยงปาผงพริกลงบนใบหน้า บางคนก็ปาก้อนหินใส่หัว คนที่มีมีดก็กระหน่ำแทงเข้าที่ร่างของอากู ทุกคนต่างลงมือพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมายด้วยความโกรธแค้น ส่วนด้านเจ้าหน้าที่ได้หนีไปเพราะกลัวจะถูกลูกหลง พวกผู้หญิงรุมตีและทำร้ายอากูอยู่อย่างนั้นเป็นเวลากว่า 10 นาที พร้อมทั้งใช้มีดแทงเขาไม่ยั้งจนร่างพรุนเละ ผู้หญิงคนหนึ่งถึงกับตัดอวัยวะเพศของเขาออกมาเลยทีเดียว ร่างของเขาอยู่ในสภาพที่แทบจะจำไม่ได้ ร่างกายเต็มไปด้วยเลือดรวมที่กองอยู่ที่พื้นจำนวนมาก นี่มันไม่ใช่การที่เราทุกคนนั่งลงและวางแผนอย่างใจเย็น ว่าจะทำอะไรกับเขาบ้าง แต่เพราะความอดทนของพวกเรามันถึงขีดสุด นาทีนั้นพวกเขาต่างยอมที่จะติดคุก แต่คนเลวคนนี้จะต้องไม่กลับมาข่มขู่และข่มขืนพวกเราได้อีก นารายานีกล่าวว่าหลังอากูยาดาฟเสียชีวิต ตำรวจพยายามตามล่าไล่สุ่มจับผู้หญิงที่เกี่ยวข้อง ที่ตลกคือมีผู้หญิงกว่า 200 คนรุมสังหารยาดาฟ แต่ตำรวจเจาะจงผู้หญิงไม่กี่คนมารับผิดชอบ ทั้งที่ผู้หญิงมากมายมามอบตัว และอ้างความรับผิดชอบในคดีฆาตกรรม หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับผู้หญิงเพียง 5 คน ในข้อหาฆ่าคนตาย และอีก 21 คน ถูกตั้งข้อหาก่อความวุ่นวาย ต่อมาในปี 2012 พวกเธอได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากขาดพยานหลักฐาน ส่วนในด้านสังคมต่างก็ยกย่องผู้หญิงเหล่านั้น จากการลงมือด้วยความแค้นของเหยื่อที่ถูกข่มขืนกว่า 200 คน มันทำให้รู้สึกว่าคนบางคนก็ควรชดใช้ด้วยชีวิตจริงๆ ต่อมาศาลได้ออกคำสั่งปิดคดี และบอกว่าใครทำเยี่ยงใด ก็ต้องได้รับผลกรรมเยี่ยงนั้น จึงได้ใจประชาชนและจบด้วยการเลี้ยงฉลองของคนในหมู่บ้าน ซึ่งต่อไปพวกเขาจะได้นอนหลับสบายกันสักที การข่มขืนมันก็คือฝันร้ายของผู้หญิง ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน แต่แผลใจมันก็จะยังคงอยู่ตลอดไป ถึงแม้ว่าจะพยายามกดมันให้ลึกสุดใจ แต่สำหรับคนที่โดนกระทำก็จะไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดชั่วชีวิต และนี่ก็คือหนึ่งในความสยองที่เกิดขึ้นจริงในหน้าประวัติศาสตร์ ของคดีรุมแทงดับคาศาลที่ประเทศอินเดียนั่นเอง ขอกำลังใจในการรับชม โปรดอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรับชมผลงานในคลิปต่อๆไป
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี หูฟังบลูทูธคาว่า ชาร์จแป๊บเดียวอยู่ได้หลายวัน ฟังก์ชันภาษาไทยใช้งานง่าย ราคาสบายเพียง 299 แบตทนยาวคุยต่อเนื่อง 30 ชั่วโมง แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักได้เลย ที่ ID Line @kawa Thailand